สวัสดีค่ำนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กลับมาพบกับแม่ริน Rin Switzerland อีกแล้ว วันนี้วันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคม พศ 2565 นะคะ ก็มาพบกับแม่รินในบรรยากาศตอนเย็นๆที่สวนผักของเราค่ะ ที่สวนผักของแม่รินเองเนาะ สำหรับวันนี้ก็อากาศค่อนข้างเย็นสบายค่ะ ลมพัดค่อนข้างแบบแรงนะ แรงพอสมควร เดี๋ยวก็แบบเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาสลับกันอยู่ประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างเย็นดีมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้เมื่อตอนกลางวันพวกเราก็ได้เข้าไปซื้อของที่ในเมือง แล้วก็แม่รินก็ได้ไปซื้อผักสวนครัวมาเพิ่มเติมค่ะ พอดีไปเลาะที่ร้านขายพวกดอกไม้ขายผักขายพืชต่างๆนะคะ ก็ไปเจอต้นกระเพราค่ะนี่กระเพรานะคะนี่กระเพราสีม่วงมาด้วย เห็นต้นสวยดีค่ะ ก็เลยซื้อมาด้วย ใบสวยมากค่ะนี่ แล้วก็ใบแมงลักซื้อมาเพิ่มอีกต้นหนึ่งนี่ใบแมงลักต้นใหญ่มากค่ะ แต่ว่าปลูกลงในกระถางในดินแล้วค่ะ ตอนแรกมันก็มากระถางนั่นแหละ กระถางใหญ่อยู่แล้วเราก็เอามาปลูกในดิน เพราะว่าเราคิดว่าต้นที่เราปลูกไว้นะคะ มันเกิดช้า มันโตช้าแล้วมันกว่าจะได้กิน <laughs> เราก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นโหระพาไทยนะคะ ทุกคน ก็ซื้อมาเพิ่มเหมือนกัน แล้วก็ปลูกลงดินแล้วเรียบร้อย แล้วก็รดน้ำไปเรียบร้อยแล้วค่ะ โหระพานะ อันที่ปลูกไว้ฝั่งโน้นก็ยังเท่าเดิมค่ะ เพราะว่าบางทีเราก็เด็ดไปใส่ผัดใส่อะไรด้วยเนาะ แบบทีละ10ใบ5ใบ10ใบแบบนี้ค่ะ มันก็โตไม่ทัน <laughs> คิดว่าโตไม่ทัน ก็เลยต้องซื้อมาเพิ่มอีกอย่างละ1ต้น นี่ก็เป็นโหระพาใบแมงลักหรือผักอีตู แล้วก็ใบกระเพราสีม่วง อันนี้ก็ใบโหระพาฝรั่งที่ปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อน่าจะสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นี่ก็ติดแล้วแหละ ติดแล้วแต่ว่าทีนี้มันก็จะโดนแมงค่ะนี่แมงมากัดนะ แมงคล้ายๆตัวอะไรนะ นี่ค่ะ แมลงเต่าทองค่ะ นี่มากิน เมื่อตอนกลางวันก็เห็นอยู่ค่ะ 3-4 ตัวนะ แล้วก็เขาก็กินกระหล่ำด้วยค่ะ กระหล่ำแล้วนอกจาก3ต้นนี้นอกจากกะเพราต่างๆทั้ง3อย่างแล้วนี่นะคะแม่ลินก็ซื้อ มะกรูดมาด้วยค่ะ1ต้นนี่ ใส่ตอนแรกมันก็มาจากกระถางเล็กนะแล้วก็เอามาใส่ในกระถางใหญ่นี่ค่ะ ก็มีอยู่ประมาณ1กระถางนี่ก็ประมาณ6ต้นค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวปลูกเสร็จก็จะเอาไปไว้ที่ เขาเรียกว่าเทรัสเขาเรียกว่าอะไร ระเบียงหลังบ้านค่ะอันนี้ ไปไว้ที่หลังบ้าน อยู่ใกล้ๆเราหน่อย จะได้ <laughs> พอฝนตกก็จะได้เอาเข้าในบ้าน <laughs> เข้าในบ้านได้ ย้ายได้ค่ะเพราะอันนี้จะหวงมากเลยนะมะกรูดเนี่ย มีอยู่ต้นหนึ่งที่ระเบียงหลังบ้านแล้วเดี๋ยว จะไปดูค่ะวันหลังจะไปดู ก็ นอกจากนี้นอกจากปลูกโหระพา อันนี้แล้วนะคะแม่ลินก็ทำรั้วเล็กๆนี่ขึ้นมา กั้นให้ไม่ให้ลูกสาววางสายยางทับผักค่ะ เพราะว่าเนี่ยสายยางเนาะ เวลาลูกสาวมารดน้ำให้เขาก็จะไม่ดู บางทีเขาจะไม่ดูเขาก็จะเหยียบไปตรงนี้แล้วพอเขารดเสร็จเขาก็จะวางสายนึกจะวางตรงไหนเขาก็วาง ตรงขอบๆเนี่ยค่ะเขาจะวางเนาะแล้วมันก็จะโดนผักมันก็จะทับผักค่ะ กิ่งหักก็มี ก็เลย ทำรั้วเล็กๆขึ้นมานี่ กั้นไม่ให้ลูกสาว <laughs> นอกจากกั้นกวางแล้วยังต้องมากั้นลูกตัวเองไม่ให้ชนผักด้วยค่ะนี่นะ <laughs> นี่แล้วก็แบบ นี่นะคะใบผักอีตู่ผักแมงลักที่ปลูกไว้ตั้งแต่งวดโน้น ติดแล้วแหละแต่ว่ามันโตช้าเพราะว่ามันจะอาจจะเป็นเพราะว่าแบบ มันเป็นผักทางเอเชียเราหรือเปล่าเนาะพอมาอยู่เมืองนอกนี่อากาศมันหนาวมันก็จะไม่ค่อยโตค่ะ แล้วไม่ใช่เมืองนอกอย่างเดียวนะมาอยู่บนภูเขาด้วยมันก็จะโตช้าค่ะทุกคนมันอาจจะ หนาวเกินไปก็ได้นะ แต่เนี่ยแม่ลินเด็ดยอดไปตอนนั้นค่ะนี่ก็มียอดเล็กที่อยู่ด้านข้างเมื่อก่อนเนี่ยมันก็โตขึ้นมาแล้วค่ะ โตขึ้นมานะ อันนี้ก็เป็นพาสลีย์ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปไว้กิน กับ เดี๋ยวนะขนมปังตอนเช้า ดีไหม โอ้ยยังดีกว่าค่ะเพราะมีโยเกิร์ตอยู่สองกล่องแล้วกินโยเกิร์ตก่อนพรุ่งนี้ นี่ค่ะทุกคนกะหล่ำปลีนะก็โดน อะไรนะเมื่อกี้พูดไป แมลงเต่าทองค่ะกินนี่ ตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ค่ะแมลงเต่าทองกิน ไปเยอะเลยนะ กัด นี่ค่ะ ความโหดร้ายของ แมลงของสัตว์ตามธรรมชาติเวลาเราปลูกผักแบบอินทรีย์เนาะ นี่แมลงกินกัด เป็นรูหมดเลยค่ะ แต่สลัดนี่เขาไม่กินนะ สลัดสวยมากค่ะนี่3 4 5กอนี่สวยมากเลย มีกอหนึ่งตายโอ้เดี๋ยวไม่ได้ซื้อมาซ่อม แล้วก็ นอกนั้นก็เกิดเยอะเลยค่ะ เกิดเยอะอยู่นะผักต่างๆในตรงนี้ แครอทนี่ก็ติดแล้วค่ะ อ๋อนี่ทุกคนดูใบดอกซาลเวียนะคะนี่นะคะ ดอกซาลเวียสีม่วง สวยนะ เมื่อตอนกลางวันเนี่ย ผึ้งมาบินตอมตรงนี้เต็มเลยค่ะ ถ้าตอนกลางวันนี่เรามาดูไม่ได้เรามาเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะมันจะมีผึ้งเยอะมากเลย ตอนนี้ผึ้งก็น่าจะไปหลับไปนอนนั่นแหละเนาะ <laughs> นี่ก็แครอทดิฉันค่ะติดแล้ว พริกดิฉันก็ติดแล้วแต่ไม่รู้จะได้กินผลผลิตหรือเปล่า อันนี้เริ่มออกดอกแล้วค่ะ อันนี้ มะเขือม่วงค่ะ นี่มะเขือม่วงก็ ออกดอกแล้วเหรอเธอนี่ค่ะออกดอกแล้ว แล้วแม่ลินก็ทำค้างผักเพิ่มตรงนี้แต่ว่ายังไม่เสร็จค่ะฝั่งนี้เนาะ ทำไปแล้วก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ถ้าฝนไม่ตกนะก็จะเอาไม้มาใส่เพิ่มอีกค่ะแล้วก็เอาเชือกมามัดอะไรให้ดีๆเนาะ แต่เห็นลูกสาวบอกว่าพรุ่งนี้จะฝนตกนะพรุ่งนี้เช้า ก็ถ้าตกก็วันหลังค่อยมาทำรอให้ฝนหยุดค่อยมา อันนี้ก็น่าจะเป็น กะหล่ำดอกหรือบรอกโคลีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจค่ะนี่เพราะว่ามันไม่ห่อ น่าจะเป็นบรอกโคลีนั่นแหละ นี่ค่ะทุกคนไอตัวกินผักนี่เลยค่ะนี่ นี่นี่นี่ นี่อุ้ยไปแล้ว นี่ค่ะ ตัวกินผักนี่นี่นี่ กัดเก่งมากเลย กินเก่งมาก ก็ไม่อยากทำลายเขาเนาะก็ให้เขากินไปเถอะ อันเหลือจากแมลงกินเราค่อยได้กิน <laughs> นี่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 เจอแล้วค่ะทุกคนตัวเป็นๆนี่เจอแล้วค่ะนี่นี่ นี่ นี่แมลงกินผักค่ะตัวนี้ นี่ กำลังผสมพันธุ์กันด้วย <laughs> นี่นะ อุ้ยเยอะเลยตรงนี้ นี่ เยอะเลยเยอะเลยเอาลงไปเอาโยนทิ้งดีกว่าไหมดีกว่าปล่อยให้เขากินเนาะก็มันก็เสียดายอยู่นะ พูดถึงมันก็เสียดายอยู่ถ้าจะกินเยอะ เราก็หวงของเราอยู่เนาะ นี่ค่ะกินไป จนใบห่อใบหงิกแล้วค่ะนี่นี่ ศัตรูผักของเรา ศัตรูพืชนี่ใบ นี่ <laughs> ใบแหว่งใบ นี่หมดเลยนี่ค่ะนี่ใบงามๆนะกินไป เยอะเลย มันฝรั่ง อุ้ย อันนี้ก็เป็นค้างผักที่ทำไว้ก็เริ่มติดแล้วค่ะแตงกวา อ้าวตายไปต้นหนึ่งค่ะทุกคน ตายไปต้นหนึ่ง อุ้ย น่าจะ เดี๋ยวค่อยเอามาปลูกเพิ่มค่ะ เอาเมล็ดมาหยอดเลยดีไหม แล้วก็อันนี้มันฝรั่งมะลินก็โตขึ้นมาเยอะแล้วค่ะจากวันนั้นเท่านี้เนาะได้ทำมือแบบนี้ให้ดูเนาะมันเพราะมันไม่เห็นใช่ไหม พอวันนี้โตมาเยอะเลยค่ะนี่มันฝรั่ง ต้นมันฝรั่ง อยู่ที่นี่ก็ประมาณ10ต้น โหยดูกอนี้ค่ะทุกคน แตกกอเยอะมากเลย นี่ แตกกอ1 2 5ต้นเลยค่ะตรงนี้ นี่นะ5ต้นเลย ตรงนี้ก็แตก3ต้นค่ะนี่ หัวเดียวนะเรา เอาลงอย่างละหัวเอา ตรงนี้ก็หัวเดียวค่ะแต่ว่าแตกมาทุกคนดูนะคะแตกมาเยอะมาก1 2 3 4แล้วก็แตกกระจัดกระจายเลยนะตรงนี้ ไม่เป็นก้อน นี่ไม่เป็นกอเหมือนตรงนี้ตรงนี้เป็นกอค่ะนี่ มันฝรั่ง เป็นกอเลยนี่ แล้วก็นี่ค่ะ โหระพา นี่ไงมันเหลืองๆมันเหมือนจะไม่รอดก็เลยต้องซื้อมาปลูกแทน3ต้นนั่นแหละเนี่ย เกิดยากนะผักที่นี่บนภูเขาค่ะบนภูเขานี่มันจะ อากาศมันค่อนข้างหนาวกว่าข้างล่างเนาะมันก็จะเกิดยาก อันนี้บวบ นี่มะลินก็เอาไม้มาไว้ตรงนี้กะว่าให้เขาไต่ขึ้นตรงนี้ค่ะพันขึ้นตามนี้ ตามนี้ ใกล้เกินไป นี่ค่ะก็สวนผักน้อยๆ <laughs> มะเขือเทศเอ้ย มันฝรั่งนี่เอาไว้ตรงไหนก็เกิดนะคะทุกคนนี่นะ ตรงนี้ก็เกิด คือวันนั้นมันไม่มีที่วางไงไม่มีที่ปลูกก็เจอที่ตรงไหนก็ปลูกมั่วไปหมดเนี่ยมันก็เกิดมั่วไปหมดเหมือนกันค่ะ นี่ก็มี นี่ก็กำลังมานี่ค่ะ โน่นด้วย นี่ค่ะ ตรงนี้ มันก็เกิดมั่วไปหมดตามที่เราปลูกนั่นแหละ <laughs> ตรงนี้ก็เกิดใช่ไหม เพราะว่าวันนั้นเหมือนอันนี้มัน เราย้ายมาใช่ไหมแล้วมันก็มีอันนี้อยู่ นี่ก็มันฝรั่งก็จะเกิดเหมือนกันค่ะ โอ้ยมันฝรั่งเกิดเต็มไปหมดเลยค่ะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นกะหล่ำสีม่วงหรือว่าคะน้าสีม่วงก็ไม่รู้ค่ะนี่ ผักกาดกะหล่ำดอกม่วงใช่ไหม ใบนี้เอาไปทำน้ำปั่นดีไหม เนาะใบคือม่วงๆนี่ค่ะ เอาไปทำน้ำปั่นดื่มดีไหม <laughs> บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะในสวนผัก แม่บ้านในต่างแดน Rin Switzerland คนไทยคนเดียวที่มาอยู่ปะปนกับชาวเขาอยู่ที่นี่ค่ะ สำหรับตอนนี้ก็ เวลา 1 ทุ่ม กับ 35 นาทีค่ะ ลมกำลังจะมาแรงแล้วเย็นมากเลยตอนนี้ นกร้อง เย็นสบายๆเนาะ ตอนแรกบอกลูกสาวว่าจะมานอน กางเต็นท์นอนที่นี่ ข้างๆสวนผักนี่ค่ะตรงนี้ บริเวณนี้ แล้วลูกก็บอกว่าคืนนี้มันลมมันจะแรง ลมแรงนะมันนอนเย็นสบายนะแต่ว่าพรุ่งนี้เช้ามันจะ ฝนมันจะตก ลูกก็เลยไม่ให้นอนเพราะว่ามัน เดี๋ยวเต็นท์มันเปียกกว่ามันจะแห้งเขาบอกว่าแบบนี้ ก็เลยไม่นอนค่ะเขาเลยบอกว่าเดี๋ยว วันไหนฝนมันไม่ตกค่อยแม่ค่อยนอน <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับวันนี้ ก็แม่ลินก็จะขอปิดท้ายด้วย การมานั่งดูผักสวยๆงามๆของตัวเองนี่ค่ะ ฝีมือตัวเองคนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร <laughs> สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วก็กลับมาพบกับแม่ลินมาให้กำลังใจแม่ลินได้ใหม่นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ อยากดูวิถีชีวิตของคนไทยในต่างแดน มันเป็นยังไงนะคะก็ กลับมาให้กำลังใจกันใหม่ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โน้นพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้น พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้น ปกติพระอาทิตย์จะตกฝั่งนี้ตกตรงยอดเขานี่ค่ะหน้าอะไร หน้าหนาวจะตกตรงนี้ แล้วพอหน้าร้อนพระอาทิตย์ก็จะมาตกตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ สวัสดีอีกครั้งค่ะ